สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ Donutguitar555 Shop นะครับ วันนี้เราก็จะมานี่แหละครับ EP 1ครับ เราก็จะมาลองนี่เลย Ibanez Prestige นะครับ RG Prestige 2620Z นะครับ เราก็จะมาบอกกันคร่าวๆแบบรีวิวคร่าวๆอะไรกัน ก็ตัวนี้ก็นี่เลยครับ Pickup EMG ครับ ก็ Floyd Rose อยู่แล้วครับ Ibanez ต้อง Floyd Rose เท่านั้น โอ้โห inlay ฟันฉลามครับ สวยงามมากดูครับ ส่วนที่ใครกลัวที่จะ ใส่สายตั้งสายยากข้างหลังนะครับ เป็นแบบใหม่ครับ สวยมากเลย ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาตั้งอยู่ที่ 67,000 บาทนะครับ แต่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เหลือ น่าจะ 60,000 ถ้วนอะไรประมาณนี้จัดให้ได้เลยอ้าวฟังเสียงคร่าวๆครับ โอ้โห เสียงแบบแสบดุๆเลยครับ ใครชอบ Ibanez ก็แนะนำเลยครับตัวนี้ครับ สวยมากสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ